สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง CarMatrix ช่องที่พาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ทั้งในไทยและต่างประเทศ พร้อมรีวิวสเปคฟีเจอร์และราคาจริงแบบไม่มีกักถ้าคุณชอบรถยนต์เหมือนพวกเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถแฮตช์แบ็กยอดนิยมจากค่ายอินเดียอย่าง Maruti Suzuki กับรุ่นใหม่ล่าสุด Maruti Wagon R ปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้และกำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่เครื่องยนต์ที่ประหยัดยิ่งขึ้น และราคาที่ยังคงเข้าถึงได้ง่ายเหมือนเดิม Maruti Wagon R สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้แพลตฟอร์ม Heartect ที่พัฒนาโดย Suzuki ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของน้ำหนักเบาแต่โครงสร้างแข็งแรง เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และยังช่วยเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ดีขึ้น ตัวถังภายนอกได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น มีเส้นสายที่ชัดเจนและมีความสปอร์ตเล็กๆ โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่และกระจังหน้าที่ดูมีความหรูหราในแบบฉบับรถเล็กยุคใหม่ ภายในห้องโดยสารมีการปรับโฉมเช่นกัน โดยมาพร้อมแผงคอนโซลใหม่ที่ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่นั่งรองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนพื้นที่วางขากว้างขวางตามสไตล์ Wagon R พร้อมเบาะพับแยก หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ในด้านขุมพลัง Maruti Wagon R สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง แบบ คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบให้กำลัง หกสิบเจ็ด แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบให้กำลัง แปดสิบเก้า แรงม้าทั้ง สอง แบบมาพร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เอ เอ็ม ที แล้วแต่รุ่นย่อยนอกจากนี้ยังมีรุ่น ซี เอ็น จี ที่ใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าน้ำมันอีกด้วย ในเรื่องของความปลอดภัยมารุตีก็จัดเต็มเหมือนกันรุ่นนี้มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี สำหรับรุ่นสูงสุดเรียกได้ว่าให้มากว่าที่หลายคนคาดหวังจากรถไซส์เล็กคันนี้ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือ ราคา Maruti Wagon R สองพันยี่สิบหก เปิดราคาที่อินเดียเริ่มต้นประมาณ ห้าจุดห้าห้า แสนรูปี หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ สองแสนสี่หมื่น บาท โดยราคานี้คือรุ่นพื้นฐานที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเกียร์ธรรมดา ส่วนรุ่นท็อปสุดที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเกียร์ เอ เอ็ม ที พร้อมฟีเจอร์ครบครบราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ แสนรูปี หรือประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นรถแฮตช์แบ็คที่ยังคงรักษาความคุ้มค่าทางด้านราคา ฟีเจอร์และความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรก หรือรถใช้งานในเมืองที่ประหยัดและดูแลง่าย ซึ่งแน่นอนว่าหาก Maruti Wagon R เข้ามาทำตลาดในไทยจริงในอนาคตก็เชื่อว่าจะได้รับความนิยมไม่น้อยแน่นอน สำหรับวันนี้ช่อง CarMatrix ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหารถใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ